ตื่นก็ตื่นสวยๆ ก็จัด
ปฏิบัติการที่ 2 การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยน
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
ขั้นตอนแรกเตรียมไม้เนื้อให้ได้ขนาด2คูณ2คูณ8นิ้ว เมื่อตัดไม้ให้ได้ขนาดแล้ว ให้ทำการขัดหัวไม้ด้วยกระดาษทรายทั้งสองให้ได้ฉาก หลังจากนั้นทำการวาดรูปชิ้นไม้ทดสอบและบันทึกตำหนิของไม้ด้วย หลังจากนั้นเราจะเอาไม้นำเข้าเครื่องทดสอบ ตัวอย่างการคำนวณค่า SP SY Smax ได้จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นต่อความเครียด Pmax เท่ากับ Smax คูณ A ได้ 140,000.256 นิวตัน Py เท่ากับ Sy คูณ A ได้ 117,999.36 นิวตัน PP เท่ากับ SP คูณ A ได้เท่ากับ 98,000.64 นิวตัน สรุปและวิจารณ์ผลการทดสอบ การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้ในแนวขนานเสี้ยน พบว่าไม้มีความสามารถในการต้านทานแรงอัดได้สูงกว่าในแนวตั้งฉากกับเสี้ยน เนื่องจากโครงสร้างของไม้ออกแบบมาให้รองรับแรงในทิศทางนี้โดยตรง ตารางคำนวณค่าความชื้นของไม้ น้ำหนักก่อนอบตัวอย่างที่ 1 ชิ้นที่ 1 51.3 ชิ้นที่ 2 51.9 ชิ้นที่ 3 47.5 น้ำหนักหลังอบตัวอย่างที่ 1 46.5 ชิ้นที่ 2 47.1 ชิ้นที่ 3 43.1 ความชื้นตัวอย่างที่ 1 ชิ้นที่ 1 4.8 ชิ้นที่ 2 4.8 ชิ้นที่ 3 4.4 ร้อยละความชื้นตัวอย่างที่ 1 ชิ้นที่ 1 0.1 ชิ้นที่ 2 0.1 ชิ้นที่ 3 0.1 ร้อยละความชื้นเฉลี่ย 0.1 น้ำหนักก่อนอบตัวอย่างที่ 2 ชิ้นที่ 1 46.9 ชิ้นที่ 2 51.4 ชิ้นที่ 3 51.2 น้ำหนักหลังอบตัวอย่างที่ 2 ชิ้นที่ 1 43.0 ชิ้นที่ 2 47.1 ชิ้นที่ 3 46.8 ความชื้นตัวอย่างที่ 2 ชิ้นที่ 1 3.9 ชิ้นที่ 2 4.3 ชิ้นที่ 3 4.4 ร้อยละความชื้นตัวอย่างที่ 2 ชิ้นที่ 1 0.09 ชิ้นที่ 2 0.09 ชิ้นที่ 3 0.09 ร้อยละความเฉลี่ย 0.09